ภายในงานสาธุชนพร้อมใจกันกล่าวบทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรนะครับและปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส จากนั้นได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรไคศรี อเลน เป็นประธานนำกล่าวคำถวายครับ จากนั้นทุกท่านร่วมกันตักบาตรแล้วก็ถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายเป็นพิธีถวายโคมมาฆประทีปครับ โดยมีกัลยาณมิตรณสุภางค์ เทพกุญชร เป็นประธาน จากนั้นเข้าสู่พิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยคณะท่านประธานครับได้ร่วมกันถวายผ้าบังสุกุล จากนั้นนะครับมีการจุดเทียนธูปหน้าพระพุทธพระธรรมและหน้ารูปผู้วายชนด้วย โดยผู้แทนของสาธุชนนะครับ คือกัลยาณมิตรประเสริฐบุญเกื้อ กัลยาณมิตรเวียงสวรรค์พูลสวัสดิ์ และกัลยาณมิตรณสุภางค์เทพกุญชร จากนั้นสาธุชนร่วมกันทอดผ้าบังสุกุลที่ด้านหน้าอาสน์ครับ ถวายปัจจัยแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้พระอาจารย์พระมงคลอภิมังคโลได้เมตตาแสดงพระธรรมเทศนา เพื่อเป็นกำลังใจในการสั่งสมบุญสร้างบารมี อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ